ครับคำบอกคำจาในที่บทสุภาพคือเป็นสิ่งการแสดงครับลำในวัดให้ว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมเด้อเพียงหวังอยากเห็นพี่น้องแฟนๆได้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในคืนนี้กับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับและช่วงเวลาต่อจากนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนมาพบและสัมผัสกับศิลปินนางเอกสาวน้อยมหัศจรรย์อายุ 15 ปี ในนามของศิลปินนางเอกสาวจากแดนกิมจิ น้องยูกิเพ็ญผกาเชิญครับ
เสียงเขา ได้ฟัง วังเวง สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็น ขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโออนา เทพขาด ใจ สวัสดีค่ะ เยื่อใยกันแท้ ไม่แน่นอน หนึ่งสาลาบัว หัวใจแท้ กลับไม่แลเหมือน ศึกมาก่อน สลัดตัดอะไรไม่อาวรณ์ เหมือนโลกของตัวเรา เฝ้ารอ จากที่มา วิไลรู้ จะเคียงคู่แนบกาย สร้างเรือนหอ เหมือนจุดใต้ในน้ำ มันต้องขอ จะไม่ขอฟังทางเลิกรักใจ หนทางรักมืดมัวสลัวแล้ว เปลี่ยนแนวหลังช้าแต่งงานใหม่ เขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลปวดช้ำช้ำดีต้องอกหัก รักสลาย ต้องอกหักรักสลาย คนอยากกลั้นน้ำตา เมื่อหน้านี้ รอให้หมดมองมัวชั่วชีวิตเหมือนชาตินี้ ช้ำใจ ไปนาน สวดๆ ได้เลยค่ะ พี่น้องผ่านไปงานโชว์ ไม้ขันหมากค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่น้องจักคราวหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ นี่คือสาวน้อยมหัศจรรย์ครับ หญิงสาวอายุ 15 ปีครับ ในนามของน้องยูกิ เพชรประกาศ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์เด้อ ผู้ใดสิมาถ่ายรูปกับน้องนะครับ เดโทรศัพท์มาให้สตาฟนะครับ เดี๋ยวบ่สิเป็นผู้ถ่ายให้เนาะนะครับ บ่อยากให้น้องหมุนหน้าหมุนหลัง เมื่อก่อนเขาน้ำเกลือ <laughs> นะครับ เห็นอกเห็นใจครับ น้องพักเพื่อนผ่อนน้องนี่นะครับ ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆ ท่านครับ ของน้องยูกิ เพชรประกาครับ มาให้กำลังแรงใจกับงานคอนเสิร์ตในคืนนี้ครับ ร่วมสมทบทุนครับ ซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม